สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานPOSPOSนะครับจะมาสอนวิธีการนะครับเซฟรูปใบเสร็จนะครับ เก็บเอาไว้ในเครื่องมือถือของเรา หรือในอุปกรณ์พวก iOS ของเรานะครับแท็บเล็ต iPad พวกนี้นะครับบางครั้งเราต้องการจะ บันทึกนะครับรูปใบเสร็จของเราเอาไว้เพื่อแชร์นะครับผ่านช่องทางต่างๆนะครับ เช่น Line อีเมลนะครับหรือบางทีเราต้องการจะให้มันปริ้นนะครับผ่านอุปกรณ์อย่างเช่นพวก Paperrang นะครับทำยังไงนะครับ ก็เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ลองทำออเดอร์ง่ายๆก่อนนะครับ คราวนี้เนี่ย ก่อนที่ทำออเดอร์ผมโทษทีผมลืมไปเราทำการออกก่อนนะตั้งค่านะครับ ก็อันนี้ผมรีโมทมาที่มือถือ iPhone ผมนะครับ มันก็จะมีตัวไอคอนนะครับที่เป็นไอคอนเฟืองนะฮะกดเข้าไปปึ้งนะครับ มันจะมีไอตัวตั้งค่าชื่อว่าถามบันทึกรูปใบเสร็จตอนพิมพ์หรือเปล่า โดยปกติเนี่ยมันจะปิดอยู่ให้ทำการเปิดนะครับเพื่อที่จะให้มันขึ้นมาว่าคุณต้องการจะบันทึกเป็นรูปภาพไหมนะครับพอกดเปิดปุ๊บกดปุ่ม Done ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่หน้าขายครับ ในกรณีนี้ผมทำออเดอร์ง่ายๆนะครับ ปึ้งนะครับ แล้วก็ กดชำระนะครับ แล้วก็จำนวนเต็มนะครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีเด้งขึ้นมานะครับ เป็นเหมือนกับให้เราเลือกได้ว่าจะบันทึกหรือปิดไปนะครับ ถ้าเรากดเลือกบันทึกมันจะเซฟเป็นรูปให้เราครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็กดปิดไปนะครับ อันนี้เราก็สามารถใช้โปรแกรมอย่างเช่น Paperrang นะครับเนี่ยเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการเลือกตัวไอคอนที่ชื่อว่า Image นะครับ Sizer นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพเรานะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพล่าสุดนะครับ แค่นี้แหละ เราก็สามารถถ้าเกิดเราเชื่อมต่อกับ Paperrang เราก็สามารถพิมพ์ได้ บางคนต้องการปรับความคมชัดก่อนก็สามารถปรับได้นะครับ เช่นอันนี้ก็ให้มันเข้มขึ้นนะครับ มันก็ได้พิมพ์ได้ชัดๆนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้เลย อันนี้คือตัวอย่างแล้วกันนะครับ เอาละในคลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ pospos.co ได้นะครับ pospos.co ครับ ขอบคุณครับ